หัวหน้าคะ ลูกค้าไม่ต่อสัญญาค่ะ
นี่เธอปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง แค่นี้ยังทำพลาด กลับไปพิจารณาตัวเองใหม่ว่าควรจะอยู่ในทีมของฉันต่อไปหรือเปล่า
คุณจะรับผิดชอบเรื่องเกิดขึ้นยังไง คุณอยากให้ใคร โดนไล่ออก ผมได้ข่าวว่าลูกค้ารายใหญ่ของเรากำลังจะหลุดมือไปใช่ไหม
อ๋อตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการต่อรองการเจรจาครับแต่ว่าสัญญาเก่าอ่ะเรายังไม่หมดเลยตอนนี้ผมได้ข่าวนะครับคุณบรมคู่แข่งรายเล็กของเราอ่ะมันกระจอกมากเลย ซึ่ง
เขาไม่เคยทำงานใหญ่
ซึ่งผมเลยทำงานใหญ่ คุณมั่นใจไหมใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมมั่นใจครับผมมีกลยุทธ์ในการลดราคาให้เขา
อ๋องั้นก็ดีละอย่าให้มันหลุดมือไปนะ
ครับ
คุณรู้แล้วว่าถ้ามันหลุดมือไป อะไรจะเกิดขึ้น
คุณต้องรับผิดชอบ
อะไรจะเกิดขึ้นดีไหมหรือคุณต้องรับผิดชอบ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้
คุณต้องรับผิดชอบเลยคุณรับผิดชอบดีกว่า
ได้
คุณต้องรับผิดชอบ
ครับผม
โอเคเอาใหม่
เขา3 2
อ้าวสวัสดีครับคุณวิชัด เป็นไงบ้างครับ ผมสาวอินเดียว
ยุพาพร
พูดนี่หว่า
2
ตกลงว่าปิดได้ใช่ไหมเมื่อวาน
ได้ค่ะ
พี่ว่าหลังๆมานี้
อันนี้คือขวัญปะ
ไม่ใช่
ริชาร์ดใช่ไหม
เออ
คุณต้องทำอารมณ์ก่อนเดินเข้า
คุณขวัญหลังๆมาเนี้ยอะไร3 2
หัวหน้าคะลูกค้าปฏิเสธการต่อสัญญานะคะ
เธอว่าไงนะ
ครับ
วิตาย วันนี้ไม่ออกไปพบลูกค้าเหรอจ๊ะ
เสือก
อุ๊ย แต่ก็ดีเหมือนกันวันนี้เจไม่เข้า เธอต้องออกไปทำงานแทนเจนะไม่ top sales
บ่ายนี้ฉันออกไปข้างนอกอยู่แล้วแหละ แจ้งหัวหน้าไว้แล้ว
ไม่รู้นะ งานเจอะฉันไม่ทำหรอก
คัดครับ
คุณกบเข้ามาหาผมหน่อย
ครับครับเดี๋ยวไปครับคุณบุญลง
3 2
ขอโทษลืมบท
2
มาแล้วครับคุณลง
คุณจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ยังไง
ผมมีแผนสองแล้วคุณลงต้องเชื่อใจผม ผมอะ
หยุดคุณกบคุณไม่ต้องพูด
มีแผนสองแล้ว
ผมควรจะไล่ใครออก
คุณลงเชื่อใจผมสิ
ถ้าคุณเป็นผม คุณคิดว่าผมควรจะจ้างคุณอยู่หรือเปล่า
คุณลงผมอะมั่นใจตัวเองอยู่แล้ว
หยุด
ครับ